ในเวอร์ชัน 5.5.85 จะเป็นการปรับปรุงบิลขายอลูมิเนียมครับ ในการขายอลูมิเนียมของเดิมรูปแบบบิลที่ใช้การชั่งน้ำหนักด้วยจะเป็นสไตล์นี้ นะครับ มีแบบนี้เลย คราวนี้พอเรา ปรับปรุง ตาม ลูกค้าท่านหนึ่งที่อยากให้มีการแสดงเรื่อง น้ำหนัก ที่อยู่ในข้อมูลหลักเข้าไปด้วยนะครับ รูปแบบจะเปลี่ยนไปผมทำให้ดู แบบนี้ครับ มีเรื่องค่าน้ำหนักเฉลี่ยนี่น่าจะข้อมูลหลัก แถวบนเนี่ยครับก็คือเป็นการที่เราใช้ราคาไม่เท่ากันนะอันนี้เป็นราคาขายต่อเส้นครับส่วนอันนี้ก็เป็นราคาขายจากการชั่งน้ำหนัก มาดูกันครับ ทำซ้ำให้ดูอีกทีนะครับ สมมติว่าลูกค้ามาซื้อเฟรมบน 1.0 จำนวน 1 เส้น 1 เส้นก็คือราคา 415 ในระบบที่ทำไว้ก็ 415 บาทอย่างนี้เลย แต่กลับกันถ้าเกิดมาซื้อเฟรมบน 1.0 สมมุติเขาซื้อ 50 เส้นนะครับ เราใช้การชั่งน้ำหนักกดปุ่ม F10 ลูกค้าชั่งได้อยู่ที่ 60 กิโล ราคากิโลละ 80 บาท นี้นะครับ เวลาพิมพ์ใบเสร็จก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือรับค่าได้ทั้งแบบดึงข้อมูลมาจาก ดึงข้อมูลราคามาเลยมาใช้เป็นเส้นหรือ ใช้แสดงผล 60 คูณราคาต่อกิโลนะเป็นอย่างนี้ กี่เส้น ราคาต่อหน่วยของกิโลเป็นแบบนี้ครับ อีกอันนึงนะครับในส่วนคนที่ใช้ ตรงนี้ต้องเป็นราคาต่อเส้นนะครับถ้าเกิดคุณเอาราคาคิดว่าเอาราคากิโล มาคูณน้ำหนักให้เป็นราคาต่อเส้น อย่างนี้สมมุติผมยกตัวอย่างนี้ราคาต่อกิโล90 บาท คูณ ได้น้ำหนักให้เป็นต่อเส้นให้คุณพิมพ์ 90 แล้วดอกจัน ระบบจะช่วยทำการทำให้เป็นราคาต่อเส้นเป็นตัวช่วยให้นะครับเวลาขาย อีกทีนะครับ สมมติว่า 1.0 เนี่ยราคา เอาอันนี้ไม่ใช่ขอโทษครับอันนี้ไม่ใช่กล่องร่องตัวนี้กล่องร่องตัวนี้ กล่องร่องตัวนี้นะ กิโล 1.2 เนี่ยกิโลละ100 100 มี 5 กิโลกดดอกจันระบบจะช่วยเปลี่ยนให้ว่าราคาต่อเส้นเป็น500 บาทครับ